กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Digimon กับผม NT Channel นะฮะก็สำหรับการ์ตูน Digimon นะครับผมถ้าใครรู้จักเนี่ยก็ขอดีใจด้วยนะครับผมคุณไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ซึ่งส่วนตัวนะครับผมก็ไม่เคยดูเท่าไหร่นะครับผมต้องขออนุญาตบอกก่อนละกันแต่ก็รู้แหละว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นอะไรตัวละครไหนนะเพราะว่าส่วนตัวตอนนั้นดูปาแมนครับทุกคน วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเกมนะครับผมสำหรับดิจิมอนกันดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะหายคิดถึงอนิเมะเรื่องนี้เลยก็ได้ละกันนะครับผมซึ่งเป็นอนิเกมที่ผมรู้สึกว่าเล่นโคตรง่ายรวมถึงในผมสายฟรีก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องเติมเงินสักบาทเลยนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยที่เรามีนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งสุ่มอย่างเดียวเหมือนเกมอื่นๆนะครับผมเราสามารถวิวัฒนาการตัวละครของเราได้เลยนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับผมเกมแนวเพลงมันจะเป็นแนวเดินนั่นเองนะครับผมเห็นไหมซึ่งอันนี้คือจะเป็นแบบห้องโถงนะครับผมสมมติถ้าเราเข้าไปในด่านเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาสอนโหลดเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับเราต้องกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราก่อนนะฮะมันไม่ใช่เป็นการโหลดตัวเกมนะครับผมแต่เราต้องโหลดแอปมาก่อนนั่นเองนะครับผมนี่เลยเราได้ปั๊บนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายให้เราเลือกโหลดนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้เรามาหาเกมดิจิมอนใช่ไหมเราก็สามารถ search ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจ search เราสามารถเลื่อนหาได้เลยนะเพราะว่าเกมตอนนี้กำลังดังนะฮะแต่ถ้าใครไม่เจอก็สามารถพิมพ์ได้ซึ่งเพียงแค่โหลดนะครับผมแล้วก็ติดตั้งใส่อีเมลเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วครับผมเห็นไหม ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมเกมนี้โหลดง่ายแล้วก็เล่นสบายด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้เนาะไปรับชมคลิปกันต่อดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เรานะครับผมเข้ามาในด่านเองนะครับผมมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยเองนะครับซึ่งมันจะมีแต่ละเกาะเนี่ยหลายเกาะมากๆนะครับผม feel แบบเดินสำรวจเกาะให้ครบ 100% นั่นแหละนะครับผมตามเกาะก็จะมีการที่ตี monster การทำ quest เล็กๆน้อยๆการยึดปราสาทนะครับผมหรือว่าการเก็บกล่องสมบัตินะซึ่งณตอนนี้ผมก็อยู่แผนที่ที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับผมเห็นป่ะมันก็จะมีแผนที่เยอะแยะมากมายเองนะครับผมให้เราเลือกเดินไปเองนะฮะโอเคแล้วตัวผมหายไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่เห็นไหมผมตาม map มันก็จะมีให้เก็บของกล่องนะครับผมเก็บ item นะฮะเห็นไหมก็จะได้รับในเรื่องของต่างๆนะครับผมซึ่งเราก็มีหน้าที่ในการที่เดินสำรวจแผนที่ไปเรื่อยๆแล้วก็โจมตี monster ไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะสำหรับการต่อสู้ของเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาได้ให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นประมาณไหนละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา skip ไปเลยละกันนะครับผมป่ะ แล้วเรายกเลิก auto ด้วยนะฮะการต่อสู้ของเกมนี้ก็จะเป็นแนว turn-based นะครับเราสามารถดู turn ได้ที่มุมซ้ายนั่นเองนะครับเห็นไหมมันก็จะมี turn บอกนะว่าตัวละครไหนจะเป็นตัวละครได้ปล่อยก่อนตัวละครตัวไหนได้ออกก่อนละกันนะครับการต่อสู้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดนะครับผมในการที่ใช้ skill รวมถึงการโจมตีธรรมดาแล้วก็จะมี skill passive นั่นเองนะฮะซึ่งการใช้ skill เนี่ยมันก็จะใช้ลูกไฟของเราหายไปนั่นเองนะครับผมเห็นไหมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเล่น skill อะไรนะครับ มาเดี๋ยวเราโจมตีให้ดูหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมไปมาเดิมไป บึ้มประมาณนี้ครับซึ่งตอนนี้ผมสู้ใครไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าด่านมัน ยากอยู่โอเคนะ บโจมตีให้ดูกันก่อนละกันนะครับผมประมาณนี้เห็นปะมันก็จะสามารถบอกให้ได้นะว่าตัวละครตัวนี้ใช้ skill เดี่ยวหรือ skill หมู่อะไรทำนองนั้นละกันนะครับผมโดนโจมตีมาครับผมไปอ่างตายเลยโอเคจิ้วตายอีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปด่านที่ง่ายกว่านี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ด่านยากไปหน่อยไอเราก็มัวแต่จะเล่นให้ดูไงทุกคนแต่ลืมไปด่านเมื่อกี้เราติดอยู่นั่นเองนะฮะเมื่อกี้มันเราอยู่ที่บทที่4เดี๋ยวเราลดมาบทที่3ดีกว่านะครับไม่ใช่ไม่ไหวอีกปะเนี่ย <laughs> โอเคเราผมกด auto ไว้มาผมเป็นการโจมตีประมาณนี้เลยเห็นปะเราสามารถกด auto ด้วยนะถ้าใครขี้เกียจนะครับผมกดตรงนี้นะแล้วก็จะมีเรื่อง speed ด้วยนะครับรวมถึงเกมนี้ก็จะมีธาตุด้วยนะครับผมเห็นไหมก็จะมีแพ้ธาตุชนะธาตุตามไปเองนะครับผมถ้าเราโจมตีใส่ตัวชนะธาตุได้ damage เพิ่มขึ้นตั้ง 20% เลยนะมันเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วเราสามารถดู stat ตัวละครที่เราลงสนามได้ด้วยนะฮะว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างละกันเนาะ และเกมนี้ก็จะมี cutscene เล็กๆน้อยๆให้เราดูด้วยนะครับผมชอบตรงนั้นแหละ ทำให้เราแบบฟินๆด้วยนะครับผมในการต่อสู้กับ monster และหลังจากที่เราสู้ monster เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถจับ monster ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมซึ่งเรานะครับผมก็สามารถดูได้ด้วยว่าตัวละครตัวนั้นอ่ะควรค่าในการจับหรือเปล่าซึ่งตัวละครตัวนี้มันระดับแค่ R ไงผมน่าจะไม่จับนะผมเราก็สามารถกดข้ามได้เราไม่จับมัน ซึ่งตัวละครอย่างที่บอกไปผมเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมหรือไม่จำเป็นต้องแบบไปนั่งสุ่มตลอดนะครับเพราะว่าเราสามารถมานั่งจับตามแผนที่ได้นะฮะเพราะผมก็จับตัวละครพวก SSR จากแผนที่เหมือนกันซึ่งถ้าถามว่าเรานอกจากการที่มานั่งหาแบบนี้แล้วเนี่ยมียังไงบ้างในการหา monster นะครับเราสามารถสแกนแบบนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะไม่ใช่ลูกเต้นนะทุกคนนะแต่เป็นการสแกนแบบนี้เลยเหรอเราสุ่มให้ดูครับ ซึ่งการสุ่มเนี่ยก็จะอารมณ์นะครับผมมานั่งลุ้นเหมือนกันว่าเราจะได้ตัวละครที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าได้ตัวละครกีกี้นั่นเองนะฮะแบบอย่างนี้ก็ได้ SR มาทั้งหมด2ตัวละครแล้วก็ได้ตัวละคร R ทั้งหมด3ตัวละครนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็สามารถหาตัวละครได้จากการที่ฟักไข่นะครับผมซึ่งทำการฟักไข่ไปนะครับผมมันก็จะมีโอกาสได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนตัวละครแบบกีกี้ก่อนแล้วเราก็สามารถอัปเกรดให้มันโหดมากขึ้นได้เองนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยละกันอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะครับให้มันกินหัวใจไปให้หมด ให้มันกินอาหารแล้วหัวใจเต็มปั๊บนะครับมันก็จะกลายร่างไปอีกร่างหนึ่งนั่นเองนะครับเห็นไหมกลายร่างแล้วเดี๋ยวเรากดไปเลย ซึ่งมันก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ให้มันกินอาหารไปเรื่อยปะให้มันกินไป มันก็จะวิวัฒนาการเป็นตัวละครที่เราจะจับเมื่อกี้แหละ <laughs> แต่เราไม่ได้จับเห็นไหมครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่เราหา monster นั่นเองนะครับผมเห็นปะอันนี้ก็ง่ายมากๆวิธีการหานะครับและถ้าพูดถึงในการที่เรานะครับผมได้ตัว monster มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถ awake ได้หนึ่งนะครับผมอย่างเช่นนะฮะตัวละครกีกี้ของเราเหรอเอาตัวนี้ละกันตัวระดับ R ใช่ไหมนี่ระดับ R เลย เราก็อัพเวลอัพเวลอัพเวลไปเรื่อยๆครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเกมนี้ที่ผมบอกไปไม่จำเป็นต้องเติมเงินหรือไม่จำเป็นต้องแบบไปนั่งสุ่มกาชาเปลืองๆนะครับผมเราสามารถวิวัฒนาการระดับตัวละครได้เว้ยนี่เลยครับผมเห็นปะตัวละคร R ก็จะกลายร่างเป็นระดับ SR แล้วตัว SR กลายเป็นระดับ SSR แล้วก็กลายเป็นระดับ UR เนี่ยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ตอนแรกเราก็จะมีตัวนี้แหละครับผมซึ่งณตอนนี้ผมก็กลายร่างเป็นตัวละครตัวนี้แล้วนั่นเองนะฮะระดับ UR เลยแบบตึงๆนะครับผมดู โคตรเท่โอ้โหเลยผมบอกไงว่าจำเป็นต้องเติมเงินก็สามารถโหดได้นะผมสำหรับเกมนี้รวมถึงระบบวิวัฒนาการนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการที่อัปเกรดขั้นไปเรื่อยๆที่บอกไปนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมตัวละครของเราก็จะมี skill ใช่ไหมครับซึ่งเกมนี้มันมี skill เยอะมากๆครับผมประมาณ9 skill แต่เราใส่ skill ได้หมด3 skill นะครับซึ่งตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยเราสามารถหา skill ได้จากไหนใช่ไหมเราสามารถหาได้จากพรสวรรค์นั่นเองนะครับโดยการที่เราก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเงื่อนไขมันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้บอกว่าเราต้องถึงเลเวล25 ก่อนถึงจะปลดล็อกนะครับผมเห็นไหมและรวมถึงเราสามารถอ่านในเรื่องของ skill ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภาษาไทยนะแต่การแปลภาษาไทยตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ 100% นะครับผมแต่ก็ถือว่ายังดีนะครับผมที่มันเป็นภาษาไทยในบางส่วนให้เราวิธีการเปลี่ยนนะผมให้เรากดคำว่าแปลนะแล้วกดคำว่า patch นะครับผมและเลือกตรง patch ให้เป็นภาษาไทยนะฮะแค่นั้นเลยนะครับผมเกมของเราก็จะเป็นภาษาไทยแล้วแต่อย่างที่บอกไปนะผมมันเพิ่งเปิดเกมได้ประมาณแค่ไม่ถึง5วันด้วยซ้ำนะมันอาจจะยังแปลไม่ถึง 100% ขนาดนั้นละกันเนาะและสมมติถ้าเรานะครับผมยังไม่ถูกใจในด้านของออฟลองที่เราแบบว่าอยากได้อย่างอื่นอ่ะทุกคนเราก็สามารถเปลี่ยนออฟลองได้ด้วยนะครับผมเห็นปะเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวละครออฟรองตัวไหนนะฮะอันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งได้มากขึ้นสุดๆนั่นเองนะฮะตัวละครเกมนี้นะฮะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปเลยทุกคนขั้นแต่ละขั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งสุ่มอย่างเดียวก็ได้นะครับผมเราสามารถเก็บเศษเอาเวกเอาก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะเลยผมบอกไงเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็สามารถเก่งได้แล้วนั่นเองนะครับผมเพียงแค่เรานะฮะขยันก็พอนะครับผมและเกมแนว turn-based แบบนี้นะฮะจะไม่มีการต่อสู้ก็แปลกไปนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะผมรวมถึงระบบ PVP เนี่ยผมที่ให้เราสู้กับคนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีด้วยซึ่งระบบต่างๆเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาแล้วก็สามารถมาทดลองกันก่อนได้แล้วกันนะครับรวมถึงเกมนี้ก็จะมีในการที่แจกโค้ดด้วยนะครับผมเราสามารถรับโค้ดภายในตัวแอปได้เลยนะครับผมกดที่สวัสดิการนะครับและกดที่รหัสของขวัญนะซึ่งณตอนนี้ผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับผมเราก็เพียงแค่ Copy มาแล้วก็ใส่ได้เลยละกันเนาะและเกมนี้ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับผมเห็นไหมเพียงแค่เราทำภารกิจครบ7วันนะฮะเราได้รับตัวละครระดับ UR ไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมดู โอ้โหโคตรเท่นะฮะและ skill ตัวละครตัวนี้มี10 skill ด้วยโอ้โหอยากได้เลยตอนนี้โอ้โหอยากได้ตอนนี้เลยได้ไหมซึ่งเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับที่ลิงก์โหลดด้านล่างของเรานั่นเองนะจ๊ะและเจอกันใหม่ละกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.